นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะ ดูตรงไหนก็สกปรก ให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอก อย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
ไม่ไหว เล่นผ้าทำไม ต้องหาอะไรทำ เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว ต่อไว้ก่อน ไม่ไหวแล้ว หลวงคอ ต้องหลวงคอ เออ นิดนึง
บ้านนอกบ้านนาฝุ่นกันเยอะอย่างนี้แหละ รถมันวิ่งกันเยอะ มันไม่เกรงใจกันหรอก เอ้า ไอ้หนุ่ม หนาวเหรอ บ้านนอกอารมณ์มันแรง กินเข้าไปเยอะดิ ลืมไป การรีดผ้าเนี่ย น้ำมันต้องฉีดชุ่มๆ เหมือนตั๊กแตนทอด เพื่อจะมีกีบงวงสวยงามสง่าหน้าใส เอ้า ไอ้หนุ่ม อยากรีดสูทไหมล่ะ ถ้าอยากรีดถอดแขวนไว้ตรงเสาเลย เดี๋ยวกูรีดให้
น้ำบ้วนปาก
การเย็บจักรน่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงเย็บเป็นอย่างเดียว เราก็เย็บได้ ไม่ว่าจะปะจะชุน หรือจะนาวอะไรเนี่ยสบายมาก ฉันโตในโรงงานไทโทเลเทโทรอน
บ้วนปาก บ้วนปาก
โอ๊ย สัตว์ล่อมือเขาแล้ว เฮ้ย ตายแล้ว ไม่เป็นไร เลือดไหลนิดเดียวเอง เฮ้ย เลอะขนาดนี้กูต้องถูบ้านอีกแล้ว
บ้วนอีก บ้วนอีก บ้วนอีก
การถูบ้านเนี่ย น้ำเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน เอาถังเดียวก็พอ มันเปลือง
บ้วนมา บอกแล้วอย่า
เอาไม่อยู่แล้ว สงสัยต้องว่ายน้ำแล้ว เอาไม่อยู่
เอาให้หมด
อะไรกันน่ะ
เออ ไม่มีอะไร เขาร้อน